สวัสดีค่ะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวเหมือนเดิมนะคะ <laughs> นั่งคุยค่ะนะนั่งคุยแบบสบายๆนะคะ เอฟ ซี น้องหลาทั่วโลกทั่วประเทศน้ำเด้อนะคะนั่งคุยแบบสบายๆนะคะ โอ้ยนะคะคำเก่าๆคำเดิมๆนะคะ ก็ซ้ำนั่นแหละเนาะนะคะ ผู้ใดจะว่าจังใดก็ตามแต่ใครอยากพูดอะไรก็พูดไปนะคะ โอ้ยเมื่อยนั่งไปทั่ว ใครอยากพูดอะไรก็พูดไปนะคะคำเก่าๆคำเดิมๆนั่นแหละนะคะคำเก่าๆคำเดิมๆนะคะ เพิ่นก็จะเว้าแต่นะคะเพิ่นก็เว้าอยู่นะคะถ้าเพิ่นเพิ่นแบบว่าเพิ่นบ่จักว่าเพิ่นสิเอาอีหยังมาเว้าเนาะนะคะ เพิ่นสิเอาคำอีหยังมาเว้าเนาะเพิ่นต้องเว้าเรื่องน้องหลานะคะ ถ้าเพิ่นบ่เอาเรื่องน้องหลามาเว้าเพิ่นก็บ่มีคำเว้าคือกันนะคะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิบ่เว้าเรื่องน้องหลาแล้ว แต่ว่าหาว่าพวกเขาเนี่ยเป็น เอฟ ซี น้องหลานะคะ แล้วก็พวกเราเนี่ยจะต้องว่าเพิ่นเว้าเพิ่นว่าแต่เพิ่นพี่พลอยเบิ่งแล้วนะคะ เอฟ ซี คนไหนนะบ่เคยเว้าเลยนะคะบ่เคยเว้าบ่เคยเอ่ยบ่เคยเอ่ยอีกซ้ำบ่เคยเอ่ยถึง แล้วก็บ่เคยเว้าอีกซ้ำว่าจังสั่นจังซี่นะคะ ข้าหาว่าพวกเขาเนี่ยเว้าเรื่องแต่เขาแขวะแต่เขาเรื่องแต่เขาเอ้ย เสียใจด้วยเด้อค่ะนะคะ มีแต่ว่าบางคนนะคะ สายเตรียมบางคนน่ะ มันมันพิมพ์ขึ้นไปบอกนะคะ มันพิมพ์ขึ้นไปบอกไอ้พวกสายเตรียมน่ะมันขึ้นไปบอกว่า พวกเขาน่ะนะคะ ว่าเขาด่าเขา พวกเขาพวกไขล่ะด่า พวกเขาบ่เคยจักเทื่อบ่เคยเอ่ยถึงจักเทื่อ มีแต่ว่ามันมันแล้วมันเว้าว่าจะแบบว่า มีแต่พวกเขาเนี่ยด่าเขาว่าเขา เขาเป็นอีหยังเขามีแสงบ่ เขามีแสงอีหยังเขาดังอีหยังที่ว่าพวกเขาจะต้องไปคุยเรื่องเขา เขาดังอีหยัง เขาดังอีหยัง เขามีแสงอีหยังเขาดังอีหยังที่ว่าพวกเราจะต้องไปคุยเรื่องเขา มันบ่มีอีหยังที่จะต้องไปคุยเรื่องเขาเลย แม้แต่ว่าความดีก็บ่เคยมีเลยค่ะนะคะตั้งแต่แรกๆแล้ว คุยแต่ว่าตัวเองดีตัวเองดีอยู่มาตลอดความดีบ่มีเลยค่ะนะคะ ถ้าความดีมีนะนะเขาคงสิบ่เฮ็ดจังซี่ดอกเว้าเขาก็เว้ามานะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เอฟ ซี ก็โทรหา เอฟ ซี ก็ต้องโทรหาคือกันนะคะ โทรหาคำหล่าคือกันนะคะ ว่ามันจังตันมันจังซี่ถ้าเขาบ่มีข้อมูล เขาบ่มีมูลอีหยังปุ๊บนะนะคะมันจะบ่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นมาดอกนะคะ เราจะว่าพวกเขานี่ใส่ร้ายใส่ร้ายบ่แม่นเลยค่ะนะคะ พวกเขาบ่เคยใส่ร้ายแล้วก็บ่เคยเอ่ยซ้ำมีแต่ว่าพวกเขานั่นล่ะเอ่ยขึ้นมา มีอยู่สองสามโตสองสามโตอีตัวเสียมสองสามโตนั่นน่ะพิมพ์ขึ้นไปพิมพ์ขึ้นไปแล้วก็อ่านคอมเมนต์มีอยู่แค่นั้น จังซี่ก็บ่แม่นแล้วนะคะ พวกเขายิ่งฟังก็ยิ่งหัวเราะนะคะ ยิ่งฟังก็ยิ่งหลวม ความหนักแน่นบ่มีเลย ความหนักแน่นบ่มีมีแต่หลวม เว้าซื่อๆเว้าเอาแบบว่าเว้าเอาว่าเออแบบเฮาเว้าเรื่องมันเฮาเว้าเรื่องเขา เราจะได้มีคนเบิงที่ไหนได้อะนะคะ คนบ่มีใครเบิงพวกเขาบ่มีใครไปเบิงหรอกค่ะนะคะยังมากเขาก็ไปฟังฟังหน่อยนึงนะคะเหมือนกับพี่พ้อยเนี่ยแหละพี่พ้อยกับเขาไปฟังน้อยนึงฟังอยู่สองสามคำนาทีหนึ่งได้บุฮอดนาทีบ่บุออกมาเลย เพราะว่ามันบ่แม่น เอฟซีเพิ่นก็เว้าแล้วถูกต้อง เพิ่นก็บอกแล้วว่าศิลปินตัวเองก็มีเขาก็เว้าคำนี้เนาะศิลปินตัวเองก็มี วงก็มี แล้วมันยุ่งอีหยังกับน้องคำหลาเขาก็เว้าถืออีหลีนั่นแหละศิลปินตัวก็มี วงก็มีแล้ว แล้วมาเกี่ยวอีหยังก็เว้ากับน้องคำหลาเว้าฮอดคำหลาบ่กระทั่งตอนนี้ก็ยังเว้าอยู่แปลกจังเลยนะคะ ขึ้นไล่ที่ไหนก็เอาแต่เรื่องคำหลามาเว้า เรื่องอื่นบ่มีคุยเลยบ่ฮะมันบ่มีแสงบ่คุยเรื่องตัวเองพูนไปพูนไปพี่มาไปพูนไปพี่มาไปเฮ็ดจังนู่นเฮ็ดจังซี่มาคุยเรื่องตัวเองพูนบ่ต้องมาคุยเรื่องน้องคำหลาดอกเพราะว่าซังเขาดี ซังคำหลาจิมาคุยหยังคำหลามาคุยวายหยังคำหลาซังคำหลาหลาย แต่ว่าซังมันเอิ้นมันฮอเอิ้นเอิ้นคำหลาเอิ้นฮอดอีผุนเด้อดายอีผุนเด้อเออนะคะ เขาหูอยู่เด้อเขาจำไว้อยู่นะคะ เขาแคปไว้อยู่นะคะ แล้วจิมาเว้าอีหยังเนี่ย คำหนึ่งก็เว้าแต่เรื่องเขาจิมาขึ้นไล่สดแต่ละทีนี่เรื่องอื่นบ่มีบ่ ไล่สดแต่ละทีเว้าแต่เรื่องน้องคำหลาย พวกเราก็เป็นตาหัวบัดนี้ พวกเราบ่ได้เครียดเด้บ่ได้โมโหเด้นะคะ พวกเราขำเอาเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วอีกแล้วนะคะคอยฟังเด้อนะคะมันสิเว้าเรื่องอีหยังว่าแต่เด้เรื่องคำหลาอีหลีนะคะ โอ้ยนะคะ เป็นตาอยากหัวนะคะ ฟังเด้อฟังเด้อฟังเด้อว่าซั่นเด้ มันสิเว้าเรื่องอีหยังว่าซั่นเด้ก็ค่อยฟังกันพอฟังอีหลีแล้วนะคะหัวล้อกันขำนะคะเว้าเรื่องคำหลาอีหลี ว่าสิบ่เว้าดอกว่าซั่นเด้นะคะ แต่ว่าพวกมันก็เว้าเรื่องข่อยบ่หยุดว่าซั่นเด้โอ้ยข่อยอยากหัวนะคะ ผู้ใดน้อนะคะที่เว้าเรื่องเขาบ่หยุดนี่นะคะ แม้แต่เอ่ยก็ยังบ่อยากเอ่ยชื่อเลยนะคะ เออเอ่ยเนอะบ่อยากเอ่ยชื่อเลยนะคะ ทุกคำเว้าโลด ว่าอุ้ยสารพัดที่จะว่าเหมือนกับแบบว่าเอิ้นอีหยังนะเหมือนกับแบบว่าอ่า คำหลาบ่มีความรู้เด้อคำหลาบ่ได้เรียนหนังสือนะคะ คนที่เรียนหนังสือสูงๆนะคะ ที่ว่าคำหลาน่ะนะคะ ที่ว่าคำหลาบ่ได้เรียนหนังสือน่ะนะคะ ความคิดคิดของคำหลาน่ะนะคะ ดีกว่าซ้ำนะคะ อันนี้เหมือนกับเด็กน้อยปหนึ่งเว้า เออ แปลกเนาะเออ คนที่เขาไม่ได้เรียนหนังสือนะเขายังเว้าดีกว่าเด้นะมีความหมาย มีความนั่นนะคะ อันนี้ที่มาเว้านี่แวะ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 อยู่นี่เหมือนเด็กน้อยปหนึ่งเว้า เป็นตอยอยากหัวนะคะก็ยังเว้ากันเฮ้ย เอ่อขึ้นไล่แล้วเบิ่งที่เขาสิเฝ้าอหย่างพอจังน้อยพอเอ่ยถึงคำหลาเท่านั้นแหละนะคะ โอ้ยนะคะ เอฟ ซี หนีเลยนะคะ เอฟ ซี เว้าเนาะ เอฟ ซี บอกว่าเอ่อที่ว่าที่เว้าเรื่องอีหยังนะคะ ที่ว่าเออเรื่องวงเรื่องอีหยังว่าที่เว้าว่าจังได๋นะคะ ที่ไหนได้พอขึ้นมาปุ๊บนะคะเว้าเรื่องคำหลานะคะ เอฟ ซี บอกว่าผมปิดหนีเลยว่าจังได๋ผมออกมาเลยว่าจังได๋นะคะ เอฟ ซี ว่าเฮ้ยเป็นใจอยากหัวเนาะนะคะ เอฟ ซี บอกว่าพอพูดเรื่องคำล่าแค่นั้นนะผมออกมาเลยว่าจังได๋นะคะ ที่แรกว่าจะพูดเรื่องอะไรนะคะ เราก็รอฟังอยู่ พอเปิดหัวมานะคะ โอ้ยนะคะ พูดถึงคำล่าว่าจังได๋ผมออกมาเลยว่าจังได๋นะคะ เขาก็เลยบ่เบิ่งเลยบ่มีไข่เบิ่งซ้ำนะคะ เนาะนะคะใครก็จะไปเบิ่งล่ะเนาะนะคะมาไล่สาระเนาะนะคะน้องหลานยังไม่เคยเว้าอย่างเบิ่งนู่นน่ะเพิ่นขายบัตรนู่นน่ะได้พันกว่าแล้วนะคะเราไปเนี่ยหาว่าเขาเป็นแก๊งขอทานขอทานนะคะเฮ็ดแต่แบบเขาบ่นะคะน่ะไปว่าเขาแวะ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 ฟังจังใดก็ฟังบ่ขึ้นนะคะ เอฟ ซี ว่าจังไดผู้บอก เอฟ ซี บอกว่าฟังยังไงก็ฟังไม่ขึ้น เฮ็ดใดก็บ่คือเขาบ่ได้เฮ็ดคือเขาก็บ่ได้ซ้ำนะคะอย่าหวังเถอะนะคะมีแต่ลงคล้องอย่างเดียวนะคะ เอฟ ซี บอกเลยถ้าฟังเท่าไหร่ก็ฟังไม่ขึ้น ผมฟังเท่าไหร่ผมก็ไม่ขึ้นนะคะ ผมก็เลยออกมาว่าจันเด้นะคะจะเป็นตาอยากหัวอยู่เนาะนะคะ เอฟ ซี ก็พวกเขาก็หูอยู่แล้วนะคะ ว่าต้องเป็นแบบไหนนะคะฟังฟังที่มันสิเว้าอหย่างพอเปิดหัวขึ้นมาเท่านั้นน่ะคำหลาเลยโอ้ยเพิ่นมาเปิดปิดหนีเลย เอฟ ซี บอกปิดหนีเลยนะคะไล่สาระเพิ่นกัน เอฟ ซี เว้าเนาะนะคะพี่พลอยก็เป็นตาอยากหัวอยากหัวบ่สนใจเด้อนะคะพวกเขาตู่อย่างเดียวนะคะ อี พี เก้าเด้อนะคะ เจอกันในกลุ่มค่ะ